สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอุนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ที่เพจนะคะ ปั้นหุ่นสวยสดใสสไตล์40 บวกนะคะ วันนี้นะคะก่อนจะเริ่มถ่ายวิดีโอนะคะยายน้องสาวนะคะ คนที่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย นางก็ทักว่า เอ๊ะทำไมหน้าเราเป็นรอยนะคะ เราก็อะไรเป็นรอยอะไร หันกล้องกลับมาดู โอ้ยพี่ก็40กว่าแล้วเนาะ พี่ก็มีรอยบ้าง อะไรอย่างเงี้ยบนใบหน้านะจ๊ะ แหมยายคนนี้นี่ไม่ได้เลยนะคะ โอเค มาเมนูสุขภาพวันนี้นะคะ มาเข้าเรื่องของเรานะคะ ก็เป็นเมนูข้าวหน้าเห็ดออรินจิย่างซีอิ๊วนะคะ เห็นไหมทำเมนูให้ดูหรูหราเก๋ไก๋เหมือนเดิมนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ เมนูนี้ไม่ยากเลยบอกเลยนะคะ ไม่ต้องมาเน้นหน้าพี่ละเน้นส่วนผสมได้ละ <laughs> โอเค นี่ค่ะก็มีเห็ดออรินจินะคะ ก็ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ อันนี้เป็น product ของไทยเลยแหละนะ ตอนแรกอูก็นึกว่า แค่นี้มันจะน้อย กลัวแบบไม่พอกินเนาะ พอทำแล้วจริงๆอันเนี้ยแค่เนี้ยได้ตั้งขนาดนี้คิดดูดิ เยอะนะ อันนี้คือกินอิ่มอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้คืออูเตรียมไว้ละเพื่อประหยัดเวลานะคะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง นี่คือประกบกันหนึ่งด้าน <laughs> ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็บั้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะที่เรามีนะคะ ก็มีน้ำมันหอยนะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยก็ใส่ตามความชอบเลย 0.5 ช้อนโต๊ะอะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ แต่ว่าอูยังไม่ได้ป่นไว้ อูก็เลยเดี๋ยวไอ้นี่เอาใส่นะคะ ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยโอเค อูจะคุยเรื่องน้ำผึ้งนิดนึงนะ คือน้ำผึ้งเนี่ยเมื่อก่อนอูก็นึกว่ามันน้ำผึ้งก็คือน้ำผึ้งใช่ไหม แล้วอูก็มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเนี่ย เขาก็รู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับน้ำผึ้งชันโรงนะคะ ซึ่งอันนี้คือน้ำผึ้งชันโรงนะ ลองไปศึกษาดูนะคะ น้ำผึ้งชันโรงเนี่ยเป็นน้ำผึ้งที่เขาเรียกว่ามันจะมีเกี่ยวกับตัวที่ช่วยเรื่องลดอาการอักเสบในเซลล์ของร่างกายอะค่ะ แล้วก็เป็นเหมือน เขาเรียกอูก็จำชื่อการพูดของเขาไม่ได้อะแต่มันดีกับร่างกายมากๆนะคะ น้ำผึ้งชันโรงเนี่ยรสชาติมันจะไม่ได้แบบหวานมากนะ มันจะเป็นแบบหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยอะอร่อยดีนะคะ ซึ่งมันดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็อยากแนะนำถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานแบบน้ำผึ้งชอบทานหวานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีเปรี้ยวผสมเล็กน้อย คือมันจะไม่ใช่ว่าได้แค่น้ำตาลอย่างเดียวนะคะ มันดีต่อสุขภาพจริงอันนี้อูแนะนำแล้วก็อันนี้ก็คือมีไข่ด้วย เพราะว่าเราก็จะมีข้าวนะคะ มี เห็ดนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วย ซึ่งไข่อันนี้มันเป็นไข่เวฟ ทำง่ายมากเลยนะคะ ก็คือคุณก็ตอกไข่ใส่ถ้วยแบบที่มันทนความร้อนได้นะ แล้วก็พอตอกไข่ลงไปแล้วนะ ก็เอาส้อมอะจิ้มไข่แดงเล็กน้อยนะคะ แล้วอูก็แรปปิด แล้วอูก็เจาะรูแรปเล็กน้อย แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟที่ไฟที่น้อยประมาณ 300 องศาเขาเรียกองศาฟาเรนไฮต์ปะใช่ไหมไม่รู้ละ 300อะ <laughs> แล้วก็ตั้งเวลาเวฟไปประมาณ1นาทีครึ่งนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เรียบร้อยสะดวกง่ายนะคะ มาคราวนี้เราจะไปที่เตาของเรากัน เราจะอ๋อเดี๋ยวลืมเลยนี่โอเค อันดับแรกนะคะ เราต้องผสมน้ำที่เราจะทำน้ำซอสของเราก่อนนะคะ ใส่ น้ำมันหอยลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำผึ้ง อันนี้คือจะเป็นซอสนะคะ ที่เราใช้ ราดบนเห็ดนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ เนื่องจากอุไม่ได้ป่นไว้ อุก็ อย่างนี้เลยนะคะ สะดวก พริกไทยก็คือใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ โอเค เราก็คน เมนูนี้นะคะบอกเลยง่ายนะคะ แล้วก็อูมั่นใจว่าอร่อยอะนะคะ เพราะดูจากส่วนผสมแล้วนะคะ ยังไม่ได้เทส บอกเลยยังไม่ได้เทสนะ คือทุกเสาร์ทุกสัปดาห์เนี่ย บางเมนูเนี่ยอูเคยทำแล้ว บางเมนูไม่เคยทำ แต่ว่าก็จะเลือกสรรมาเพื่อให้แบบว่าทุกคนน่ะได้มีเมนูคุณภาพที่ทำได้ง่ายนะคะ เพราะตัวอูเองก็ตั้งใจเหมือนกันว่าเราจะกลับมาดูแลสุขภาพ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่ดีกับตัวเอง แล้วก็ต้องเป็นอาหารที่มัน enjoy อร่อย แล้วก็มีความสุขกับชีวิตด้วยนะคะ เราได้อันนี้แล้ว เราพักไว้ก่อน ไปที่เตากันนะคะ ในมาที่เตากัน ก็มีอุปกรณ์ช่วยเล็กน้อยค่ะ น้ำมันนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำมันนะคะ ที่เราจะใช้ย่างนะคะ จี่กระทะกันนะคะ ก็อูใช้น้ำมันคาโนล่าเนอะ ใครจะใช้น้ำมันมะกอกหรือใช้เนยก็ได้นะคะ มาลุ้นกันเหมือนเดิม ติดไม่ติด <laughs> ติดนะคะ ก็ใช้ไฟกลาง กลาง แบบกลางแล้วก็อ่อนก็ได้ไม่เป็นไร เราลำบากน้องสาว <laughs> บอกน้องสาวว่าพยายามถ่ายให้เป็นมุมบนนะ น้องสาวนางก็พยายามมากนะคะ ที่จะซูมเข้ามานะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนสักเล็กน้อยนะคะ บ่นนาง นางเลยพยายามบอกว่าไม่ต้องเน้นฉันมากเธอ เน้นอาหารนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเรารอกระทะร้อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำมันนี่คือจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา โอเค พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ คราวนี้เราก็จะใส่เห็ดลงไป อุ้ยใจเย็นใจเย็น เห็ดหล่น เห็ดหลุดมือนะคะ ก็ลงไปจี่ อันนี้อูเอากระทะแบบไซส์ เล็กไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร อบอุ่นดี จี่ทีเดียวเลยนะคะ ลงตัวในการจี่นะคะ แบ่งพื้นที่กันได้นะคะ ก็เบาไฟลง คือกระทะที่อูใช้เนี่ยก็คือเป็นกระทะ เทฟลอนเนาะ มันก็ ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารติดกระทะมากสักเท่าไหร่นะคะ ใครจะใช้เป็นเนยก็ได้นะ เนยมันก็จะช่วยทำให้ หอมขึ้นนะคะ คือแบบรู้สึกหอมอะนะ หอมไหม
หอม
นะหอมอะเห็ดกี่นี่คือหอมอะ เดี๋ยวเบาไฟหน่อย ดูสิมีไหม โอเค หอมอะหอมจริงจังอะ โอเคพอเห็ดมันเริ่มจะมีความสุกแล้วเราก็เอาน้ำซอสมาราดกัน น้ำซอสที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ จะราดลงไป หอมมาก หอมหอมจริงจังว่ะ เอาวะ เที่ยงนี้ เสียดายน้ำซอส มีความขูดจนเกลี้ยงนะคะ เสียดายเสียดายรู้ว่าเฮ้ยมันอร่อยว่ะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยหอมจริงจังมากเลยเธอ แล้วก็กลับเห็ด นี่
มีความเคลือบน้ำซอสนะคะ
ใช่ใช่ เมนูนี้นี่ ผู้ชายและเห็ดหัก <laughs> บั้งลึกไปหน่อยนะคะ เห็ดหักจ้า กระทะเล็กไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดูดีงามมาก แล้วก็จี่ไปนะคะ เบาไฟลงได้ เห็นไหม ดูดีอ่ะ หอมอ่ะ
คือตัวเห็ดนี่เขาจะมีความหอมเฉพาะของเขา
ใช่ใช่ แล้วเห็ดออรินจิเนี่ยนะคะ มันก็มีโปรตีนด้วยนะ มีโปรตีน แล้วก็เป็นเห็ดที่เมื่อก่อนนะอูมีความรู้สึกว่าเห็ดเหล่านี้มันราคาแพงเนาะ
ใช่ใช
ตอนเราเด็กๆอ่ะ
่
คืออูก็เคยปลูกเห็ดนะ <laughs> เคยปลูกเห็ดอยู่พักหนึ่งนะ ในช่วงที่ทำงานนะคะ เพราะที่บ้านเนี่ยเป็นสวน ก็ก่อนจะไปหาลูกค้านะ ก็ดูฟาร์มเห็ดของตัวเองก่อน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ปลูกเห็ดออรินจินะ เพราะเห็ดออรินจิเนี่ยมันก็ปลูกไม่ยากแต่ต้องดูแล อูก็ปลูกเห็ดนางฟ้า เห็ดที่เขาฮิตกันนั่นแหละ ก็ปลูกขายในช่วงนั้นนะ ก็ขายได้ทุกวันเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำฟาร์มเห็ดแล้ว แต่ไม่แน่นะอนาคต <laughs> ถ้าว่างอาจจะทำอีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบ แต่เห็ดออรินจิเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเรารู้สึกว่ามันแพง
มันค่อนข้างหายาก
ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับทุกคนน่ะก็คือมาชอบเขาเรียกว่าการทำการเกษตรกันมากขึ้นเนาะ มีการทำจำหน่ายกันมากขึ้น ก็ทำให้เราอ่ะได้เข้าถึงเห็ดเหล่านี้ได้ ในราคาย่อมเยานะ ซึ่งอูบอกเลยว่าเห็ดออรินจิเนี่ยเป็นเห็ดที่ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็แนะนำว่า เอามาทำเป็นเมนูอาหารกินกันเถอะ ถุงนึงก็ไม่กี่บาทนะ กินกันได้แบบอร่อยอ่ะ จี่ไปให้มันเคลือบ มีความหอมหิว <laughs> มีความหอมหิว ดีงาม ตอนแรกก็นึกว่าน้ำซอสมันจะน้อยไปนะ
แต่มันกำลังพอดี
กำลังพอดีอ่ะ ก็คือสูตรที่บอกเนี่ยนะคะ ก็พอดีกับเห็ด1ถุงนะคะ เห็ด1ถุงที่ซื้อมาก็40บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
นะ 40บาท จริงๆ อันนี้สามารถทานได้2คนเลยนะ ถ้าแบบทำเป็นอาหารจานกลางนะ คว่ำอีกทีให้มันเคลือบ ดูจะมีความอร่อยกับน้ำซอส
แต่ก็ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะเผื่อว่าน้ำซอสมันไหม้
น้ำซอส ใช่ ถ้าน้ำซอสไหม้ก็จะไม่อร่อยนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงเมนูนี้นะคะ แล้ว ก็เรียนรู้จากอูว่าถ้าบั้งเห็ดลึกเกินไปนะคะ ก็จะลำบากตอนกลับนะคะ ก็ไม่ต้องบั้งลึกมากนะคะ น้ำซอสเริ่มจะแห้งแล้ว โอเค น้ำซอสแห้งเราก็ปิดไฟได้นะคะ เพราะเห็ดก็สุกแล้วล่ะ เห็ดนี่คือสุกง่าย โอเค เราก็จะพักเห็ดไว้ บนเตาก่อนนะคะ ดูดีมากเลยอ่ะ ดีมากเกินเบอร์อ่ะแก โอเค เห็ดเราได้แล้ว ยกไปตรงนู้นกัน อุ้ย ตกกระจายเสียงอะไรตัว
น้องชนเตาอบ
โอ้ยตายละ น้องฉันชนเตาอบ เตาอบเจ็บไหม
น่าจะพัง
คราวนี้เรามาประกอบร่างกันเนาะ หิวแล้วว่า โอเค มาดูนี่ค่ะ นี่ก็คือข้าวนะคะ อูก็ทานข้าวกล้องนะ มักจะทานข้าวกล้องอยู่แล้วนะคะ ก็ตักข้าวกล้องใส่จาน ประมาณนี้ อุ้ยข้าวกระเด็น โอเค อนุญาตปาดนิดนึงนะ มันติด มาประกอบร่างกันนะคะ น้องชนอีกแล้วนะคะ ชนอีกแล้วนะคะ
ครัวมันเล็กหรือตัวน้องใหญ่
ไม่รู้สิ ก็บอกว่าจะลดน้ำหนักแล้วไม่ใช่หรอ
ครับ
เราก็ประกอบร่างกันนะคะ อูก็ทำในแบบที่อูคิดว่าสวยอะนะ แต่ตอนนี้คืออยากกินมากอะ <laughs> มีความรู้สึกว่าฉันไม่สามารถแบ่งใครได้จานนี้ เห็นไหมใส่เต็มข้าวเลยอะ นี่นะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ เราก็ เอาไข่นะคะ ที่เรา เตรียมไว้นะคะ แสวงเห็นไหมเขาก็จะร่อน ง่ายมาก วางลงไป ชวง อุ้ยไข่แตกเล็กน้อย ไม่เป็นไรนะ แล้วก็นะคะ เอาน้ำซอสนะจ๊ะ ที่ อยู่ในกระทะ ที่เราทำเห็ดไว้ นี่ เฮ้ยแกน่ากินว่ะ
ตัวซอสเขาจะฉ่ำมากเลยนะคะ
คือแบบ ตอนแรกนะว่าจะเอาไอ้แบบว่าปลาแห้งญี่ปุ่นอะ ปลาแห้งญี่ปุ่นที่เราซื้อมาเนี่ยมาโรยด้วยนะ แต่ตอนนี้คิดว่า <laughs> ไม่ต้องโรยแล้วจ้าปลาแห้งญี่ปุ่นเนี่ย
แค่นี้ก็น่ากินมากแล้ว
แค่นี้ก็น่ากินมากแล้ว ขออนุญาตลองชิมน้ำซอสนิดนึงนะ
ดูน่า
อร่อยอ่ะ อร่อยจริงจัง
แท
น่าทานไหม
น น่าทานมาก
น่าทานมากๆอ่ะ จริงจังอ่ะ
น้ำซอสมันแบบว่าฉ่ำเห็ดมากเลยนะ
ฉ่ำเห็ดมากอ่ะ
ใช่ อุ่มทานให้คนดูไหม
ทานสิ
<laughs>
<laughs> แน่นอน เราไม่เคยจ้ะ ที่ทำเสร็จแล้ว เราจะไม่ทาน
เราต้องชิมก่อน
มีความตื่นเต้นมาก ขอชิมทีละอย่างนะ คือยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันพอดี หิวด้วย ขอชิมเห็ดก่อน เห็ดก่อนนะ อร่อยอะ คือไม่ได้อวยฝีมือตัวเองนะ เพราะว่า
โชว์กล้องหน่อยตักช้อนโชว์กล้อง
ซอสอะ อร่อย
อูมามิมากใช่ไหมคะ
อร่อยมาก คือแบบ เป็นเมนูที่แบบ ดีต่อสุขภาพอ่ะ หยุดกินก่อน เดี๋ยวแบบเพลิน เดี๋ยวเคี้ยวหมดก่อน บอกตรงนะ ไม่เคยคิดจะชอบทำอาหารเลยนะ แต่ตั้งแต่แบบว่าตัดสินใจกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็ เปิดเพจนี้ขึ้นมานะ รู้สึกมีความสนุกมากเลยอะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำอาหารเก่งนะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเมนูที่อูมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือ เมนูข้าวหน้าเห็ดออรินจิย่างซีอิ๊วนะคะ แล้วก็โปะไข่ลงไปด้วยนะคะ ก็จะได้อาหารที่ครบครันนะคะ ทานเป็นเมนูมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันก็ได้นะคะ สะดวกแล้วก็ทำง่ายจริงๆตัวเห็ดเนี่ย เราทำแล้วก็แพ็คเก็บไว้ได้ตั้งแต่ตอนเย็นก็ได้นะ เช้าเราก็มาอุ่นเล็กน้อยทานกับข้าวนะ คือดีมากอะ เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ วัยอย่างเราก็ทานได้ ดีต่อสุขภาพ ดีต่อหุ่นด้วยนะคะ ก็เป็นเมนูที่อูมาฝากกันในวันหยุดวันเสาร์วันนี้นะคะ แล้วก็พบกับอูใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อก่อนนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ